โลซา forever thailand นี่อยู่ใน Mega Evolution X ต่อจาก part ที่แล้วนะคนนี้ part ที่3มานะ วันเดียวนี่3 part นะ โคตรเหนื่อย ต่อจาก part ที่แล้วเลยทุกคนนี่แบบ เรากำลังแบบ ฟาร์มให้กับแกะเราไง ว่ามึงช้ามากเลยเชี่ย ไปฟาร์ม อย่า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  หมายเลข3คุยดีหน่อยคุยดีหน่อย ไอ้เชี่ยอิเล็กโทรโมเบียละโคตรเจ็บเลย ไม่ไหวไม่ไหว กูจะให้มึงเลเวลถึงเลเวล14 13อะไรเนี่ยกูยังไม่ทำเชี่ยเลยติดพาไรละ ติดพาไรมึงก็ตายไปเชี่ย สายฟ้าเยอะเกินนะ ตายไปเชี่ย ไม่อัพเหรอ ไม่อัพเหรอ เฮ้ยต้องมีโปเกบอล ช้าลงไปก็เจอหมอนี่หมอนี่มันใช้ pokemon อันเดียวอยู่ตัวเดียว ไม่ต้องจริง สายฟ้าอีกแล้ว มึงตัวน่ารักขนาดนี้มึงลดเอ็กแท็กกูได้ไงเนี่ย Non every effect tackle ไม่ใช่เทียร์4 Non very effect มึงเป็นท่าสายฟ้าพี่เหรอฮะ เจ้าโซนี่ เหรอชื่อว่า ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นผมอ่านตามตัวเลยชิเนะเหรอฮะ ชิเนะ ชื่อว่าชิเนะเหรอไม่รู้ว่าทุกคนขอโทษด้วยเพราะว่าผม ไม่รู้เรื่อง pokemon เลยผมจะเล่นแต่ก็ ถึงเล่น pokemon มีเนียมแต่ก็ไม่มีตัวนี้นะจ๊ะ ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม จึบจึบหมุนหมุนหมุน ตัวอะไรว้า บุกี้ นายรู้จักกระเป๋าบุกี้ พุ่งชนแบบสายฟ้าแลบ เป็นไง อะไรมึงพูดทำไมเดี๋ยวมึงก็ตายแล้วเชี่ยมึงตายไป ตายไป ตายตายไป ฟาร์มสัก10พอแล้วมั้งเนี่ยเอาสัก11พอ12พอ เอาสัก12ซูนี่ ตาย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  ตายตายตาย อะไรเนี่ย โอ้ อะไรมึงลดเอฟใส่กูเหรอตายไปดี ตายไปดี อุ้ยเจ็บนะเจ็บนะ ตีไปตีไป ชนะแล้วมาดีมาดี แป๊บนึงทุกคนน้องผมเรียก มาเกี่ยวไหลโอ้ น้องผมเรียกไปหาเรื่องทุกคนมาฟาร์มต่อฟาร์มต่อ ฟาร์มต่อผมไป ฮิวแป๊บ ฮิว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  ฮีนฮีนฮีน โอ้อะไรมีคนไปยิมไฟยิมดวงอาทิตย์แล้วเหรอ ยิมหลากสีก็มีเหรอ มี pokemon ทั้งหมด24ตัว ยิมไฟทั้งหมด5ตัวเหรอ ทำไมเขาไม่ pokemon เหมือนกูวะ ผมทำซีรีส์ตรงนี้ไปจนกว่าจะจบเลยจนกว่าจะจบ ซีรีส์น่าจะรู้สึกกูไอ้เหี้ย จนกว่าจบเลย ไป ฟาร์มต่อ อิสบุปซิตไปเลยไง เดี๋ยวผมตัดมาตอนผมฟาร์มเสร็จแล้วกันนะ ทุกคนมากลับมาตอนนี้ผมฟาร์ม ทุกคนนะ ผมฟาร์ม นี่ผมฟาร์มเล่นทุกคน แบบผมก็แบบ อันนั้นเนี่ย ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม ไม่รู้ว่า pokemon นี้มันเอฟวัฒนาการตอนเรียกว่าอะไรนะ เฮ้ยวิวัฒนาการแล้วทุกคนโอ้โห วิวัฒนาการแล้วทุกคนโอ้ ไปเลย โอ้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  แต่กลายเป็น pokemon หน้าตูดในโลก ย่าบอย เป็น แรดบูท แรดบูทเหรอ เอ้าไม่เห็นมีท่าอะไรไหมกูเลยอะไปละ ไปฮิวแล้วก็สู้ยิงมาเลยทุกคน ตอนนี้ pokemon แกะผมเวล12อะ ไม่รู้จะอัพเป็นร่าง2ตอนเลเวลอะไร แกะผมเอามามีร่างเมกานะมันโคตรโหดเลย นี่ไม่รู้ว่าเป็นเมกาท่าอะไรนะเพราะว่า ผมก็ไม่รู้ไง เฮ้ยโปเกเด็กมี3ตัวเหรอ แล้วมันเขียนบอกว่าโปเกเด็ก3 What the hell ผมไม่สามารถส่องคนอื่นได้ มันเป็นยิมไม่กี่ โอเค มา โอเค เข้ายิม มา มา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  มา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  มาดีครับเอามาดีครับ เหมือนว่าจะมีคนยังไม่สู้ยิมนี้หลายคนเลยนะ ไปยิมกันยิมแสงนีออน ผมว่าน่าจะเป็นยิมไฟฟ้านะเพราะว่า เห็นแบบมีคนเยอะมากเลย ไปไม่ใช่ ไป ไป อะไรเนี่ยอีเฮล ไอ้มึงคุยเร็วดิไอ้เหี้ยนี่ยิมลีดเดอร์ คุณรักฮ่าฮ่าฮัลโหล welcome to อะไรเนี่ย เฮ้ยมาแล้วมาละมาดิยิมอะไร เอ้ามึงอยู่ในยิมไม่เหรออ๋อไฟฟ้า เรียกกล้าขนาดนั้นเลยเหรอ เจอแล็บบูทไง แล็บบูทโยโยโย เอา one shot one kill ติดพาราไลอีก ไม่ขนามือหรอกถึงจะติดพาราไล
ทีมอะไรไม่ดู ไม่ดู
ทุกคน หรือว่าเราทำงี้วะ หนึ่งสองสาม 1 มันก็ติดอยู่ละ เซฟไป เซฟเกมก่อน คนหันไม่ได้ผมต้อง reset ตัวละครปะเนี่ยผมลอง reset เลย reset เลย reset ไม่ได้ทุกคน มาทางนี้ ไปยิมไปฮิวแป๊บ ปิดพาราอีกเชี่ย อ้าวในยิมมันหันไม่ได้เหรอ โคตรน่าตูดเลยโอ้สวัสดีเพื่อนนะแบบนี้ทำไมเนี่ย โคตรน่าตูดเลยนะ ขึ้น เร็วเร็วเร็ว โหคนแม่งคนไม่น้อยนะแต่ทำไมมัน คนมันเยอะจังเลยวะบอทเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน เราจะไปสู้ยิมต่อ เออเร็วๆดีเร็วๆดี เดี๋ยวเรา pokemon ลองขึ้นกันเลย จะได้แบบอันตรา จะได้กิ่งกาดไง ลงตรงนี้เลยในทางลัด หัวไปไม่ได้เหรอหัวสูงเหรอ เราหัวสูงขนาดนั้นเลยเหรอฮะ ไป สู้ยิมไปต่อ สู้ยิมต่อ เฮ้ย อ๋อคิดว่าสู้ใหม่เชี่ย มาดีมาดี ไหนตัวอะไรตัวอะไรมาดี สู้ในป่าละ อิเล็กโตโมเบีย เวล10เอาดิ อาจจะตายก็ได้นะนี่เสี่ยง มันวูบอีกละ อ้าว อ๋อใช่เราโจมตีสายฟ้าทุกคนทำให้มันเพิ่มพลังโจมตี มันเพิ่มอีกแล้วว่ะฮะ มันสู้อะไรไม่ได้เหรอใช่เป็นคนหนูเบะมาแลบบูทเรา แลบบูทโยโยโย อ๋อแค่มึงดูดสายฟ้าไปมึงไม่ได้ทำแค่เหรอ นะดับเบิลคลิกไป1 2คลิกด้วย แปะไอ้เหี้ยตายไปตายไป อืม มาเปลี่ยนดีเปลี่ยนดีจะได้เก็บเลเวลไปด้วย อ๋ออีเกะ ดีเพื่อน นี่ไง แลกกันแลกกัน แต่กูเยอะกูโจมตี ดีกว่า แรงกว่าด้วย ลดแอคแท็ก เสียฟรีๆหนึ่งเธอนะ เป็นไงเป็นไงเป็นไง Thunder Wave เสียใจด้วยก็เป็นสายฟ้าเหมือนกันไอ้โง่ นี่ เป็นไงเป็นไง อันนี้อาจจะวิวัฒนาการตอนเวล20ทุกคนไม่รู้เหมือนกัน ภาค3จะเป็น40โอ้โหผมคิดอย่างนั้นนะ มาแท็กขึ้นทำไมล่ะ ไหนว่าจะตายแล้วใช่เหรอ นี่ไง แล้วอัพไปเลย เอาเงินมา โอเคแล้วก็กลับไปฮิว จีเจโซดา เสียงดังมากเลยทุกคน Very good nice ดูจับแมน เสียงโคตรดังเลยเมื่อกี้แม่งพูด เอ๊ะ เหมือนรหัสผมอันเก่าเลยอะ DFKDFD อะนั่นเหมือนจะเป็นรหัสเก่ามั้งผมไม่รู้ว่าคนให้รหัสกูฮะ เฮ้ย อันนี้กูเล่นกูจนกูลืมรหัสเก่ากูแล้วกูลืม ทุกคน โทรศัพท์ผมร่วงแล้ว ตื่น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  เราจบนี้ภายในคลิปนี้ แล้วก็วันละ3คลิปตอนปิดเทอม เปิดเทอมเมื่อไหร่แล้วก็1วัน1คลิปแน่นอน ไม่รู้ว่าอาจจะดีอาจจะ2 ถึง 3คลิป แล้วแต่อาจจะเป็น1 2ไม่ก็3 ถึง 4ถ้า3 4จะเป็นแบบลัคกี้ของท่านผู้ชมอะแบบดูคลิปวันหนึ่ง3ครั้งอะเป็นไง กูขี้เกียจทำใหม่ดีกว่ามึงใช้ท่าใหม่ก็จบแล้วมั้งฮะกูลวกไฟฟ้าเหรอ หาลวกไฟฟ้าเหรอ อะไรออกนอกพื้นที่ไม่ได้เหรอ ผ้ามึงไงผ้ามึงไง ก็รู้อยู่นี่ว่ามันค้างมันแหลกเนี่ยนะ โอ้โหพลาดอย่างแรง พลาดอย่างแรงนี้อุ้ยอุ้ยโอ้เกินไปเวลหลังกูจะปล่อยมึงแล้วนะเกม เดินค่อยๆเดิน เอาอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย เอาอะไรครับเนี่ย สี่เหลี่ยมก่อนเลย ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน จึ๊บ จึ๊บ พุ่งไปเลยพุ่งเหลาพุ่งเหลาอันนี้ก็แบบแนวนอนเลย มันแนวนอนไม่ได้ พ่อมึงอะ ต้องแบบนี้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  แบบนี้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  พ่อมึงโอ้เสียดายมากเลย แบบนี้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  แบบนี้แบบนี้ แบบนี้แบบนี้แบบนี้ไง สวัสดีครับยิมไฟฟ้ายิมแรกก็จะเป็นยิมน้ำดีกว่านะ เฮ้ย อีแก่ดีเจมา ไปพบหน้าเจ็บคอมึงเป็นดีเจไม่เหรอดีเจโซดาหน้าตุ่นไง มา โอ้โอ้ my god ทำไมไม่เหมือนในรูปภาพเลยวะ มีรอยสักด้วยมึงไม่ควรเป็นหัวหน้ายิมเพราะมึงมีรอยสัก โอ้แมลง ถ้ามันเป็นแมลงอย่างนี้แล้วล่ะก็ ห้ามกินเบอร์รี่เหรอเสียใจด้วยกูไม่มีเบอร์รี่สักอันเลยเว้ย มันแมลงไฟไอ้มึงเป็นแมลงไฟฟ้ายังไม่เจอไฟ อันต้อมึงคอสมาเอาหัวกูหายอีก มึงไม่ต้องยิงทำไมมึงก็ตายอยู่แล้วไป เอมเบอร์ เร็วกว่ากูได้ไงวะ เบอร์ เบอร์อุ้ยเชี่ยไม่ตาย เบลอไป เอาแค่ท่าแรกเหรอท่ายิงอย่างนี้เหรอ ตายไปเชี่ย ตายไป มีตัวมาดิ ปิกาชู บัวมันอิเล็กโตใส่กูอะ โอ้โอ้ตีไม่เข้าเลย Special Effect เหรอ เสียใจด้วยปิกาจูมึงจะตายละ มึงเป็นแค่ pokemon ในการ์ตูนน่ะ แต่มึงแค่ noob ไง noob โง่ๆตัวหนึ่งไง ไปตายไป แลบบูท 7โอ้ 2,000 กว่าเลย Thanks for watching Yeah ได้มาแล้ว yeah ได้อะไรมา TM ไหนนะ TM ของสายฟ้า แล้วก็ TM สามารถจับ pokemon เวล20คนได้ละ ฮะ เอ้ย เอ้ย เร็วๆดิ เออ แบ็ค TM นี่แหละเป็น เฮ้ย ใช้ได้เลย มาใช้เลย นี่แหละ นี่ อุ้ย damage ตั้ง50สโก้เป็นดี อันนี้ ผมว่ามัน damage 50 50 เท่ากัน อาจจะติดเธอแบบนั้นไงแบบ โอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เอาสัก 20 นี่ 10 นาทีไง เออ อุตส่าห์อัดมาตั้งนานไง เชี่ยโทรศัพท์กูตกอีกละ แม่งโคตรลื่นเลย ฟังเพลงไปทุกคน Yeah บอย ก็สำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ บาย